หมดนี่65 บาทมาตลาดเซฟวันโกอีกแล้วแล้วก็กินเดิมๆ อันนี้ เมื่อกี้พี่เพนกินไปแล้วลูกหนึ่งลูกชิ้นปั้นสดอร่อยมาก วันนี้ไม่ต้องเข้าคิวเลยได้ซื้ออันนี้น้ำจิ้มของเขาอันนี้น้ำจิ้ม จันลอน ทอดมันย่าง แล้วก็ อันนี้ไข่หมึก กินไข่หมึกมาหลายเจ้านะเจ้านี้ธรรมชาติสุดเลยเดี๋ยวไปถ่ายร้านให้ดู คือแบบมันมีเม็ดไข่เล็กๆเป็นทรายๆด้วยอ่ะปกติมันจะแบบ มีแต่อะไรอ่ะดึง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 แบบไขมันอ่ะอันนี้เป็นทรายๆเหมือนที่บ้านพี่เพนที่ชุมพรริมทะเลเลย อร่อยมาก น้ำจิ้มเขาใส่ตะไคร้
รสชาติเดียวกันค่ะ ต่างกันแค่สีแค่ลาย
อ๋อต่างกันแค่สีก็คืออาลัวแต่เอามาใส่พิมพ์เหรอฮะ
แต่ตัวนี้เป็นอาลัวลายวิจิตรตัวนี้เป็นอาลัวสด ตัวนี้จะหนึบ หอมควันเทียน ตัวนี้จะหอมน้ำลอยดอกมะลิ แล้วก็จะเป็นอาลัวเม็ด
อาลัวเม็ดอ๋อแบบดั้งเดิม
ใช่ แบบดั้งเดิม
นี่ก็อาลัวดูสวยแบบสวยแบบ ไม่กล้ากินเลย
อ่าอร่อยขึ้นตาลูกค้าค่ะ
เจ้าเดิมเจ้าเดิม เจ้าเดิมแต่ขนมเพิ่มเติม
ป้า ตัวเนี้ยหนูดัดแปลงจากตรงกลางมันจะเป็นไข่หนูจะเป็นทองหยอด
ขนมชั้น อันนี้บุหลันด้านเมฆ คล้ายๆน้ำดอกไม้เป็นไข่กระทองหยอดอ๋อ ลองกินขนมสวยๆดูว่าจะเพิ่มความอร่อยไหม ส้มเกล็ดหิมะเจ้านี้แก้วละ20
บ้านเดี๋ยวพี่เปิดทานนี่
ลาบหมูทอด 50 บาท
อ๋อกลับบ้าน
ครับผมจ้า
กลับบ้านก่อนเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
กันนี้กี่ห่อจ้า
แปลกดี แต่กินไม่ไหวแล้ว ลาบหมูทอด ขนาดวันธรรมดาวันอังคารนะเนี่ยคนแน่นเอียดเลยแต่มันเป็นอังคารสิ้นเดือนด้วยแหละ พี่เพนให้ดูตลาดเซฟวันโก วันอังคารคนแน่นเอียดแต่ว่ามันเป็นอังคารที่30ไงมันสิ้นเดือนเมษา เห็นแล้วอยากกินขนมมันสวยมาก อาลัวอาลัว อาลัว3ชิ้นเดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้วันนี้กินไอ้นี่ ขนมชั้นสวยไหมคะเป็นดอกกุหลาบ3สีเขียวชมพูม่วง อร่อยมากเลยค่ะนุ่มหนึบ ทอดอร่อยแต่ว่าลักษณะมันไม่เป็น layer มันไม่เป็นชั้น กินก็มันไม่แยกเป็นชั้นนะมันเป็นแบบก้อนเลยอ่ะแต่โคตรอร่อยอ่ะ เราจะมาลองกินอาลัวที่ซื้อมาจากตลาดเซฟวันโกนะคะ สวยมากเลยดูสิคะ อย่างสวยเนี่ยดู <laughs> เหมือนเครื่องประดับเลย เดี๋ยวพี่เพนจะลองอันนี้ก่อน อุ้ยมันแข็งนะ มันกรอบนะข้างนอกอ่ะ มันแข็งไป เมื่อเทียบกับที่พี่เพนเคยกิน หอมอร่อยแต่ว่า มันไม่แบบ ข้างนอกปกติมันจะแข็งแล้วข้างในมันจะนุ่มนวลไงแต่อันนี้มันจะรู้สึกแข็งไปหมด สู้ขนมชั้นเมื่อวานไม่ได้